สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ อยากลอง เอากาแฟเนสเพรสโซ่นะคะ เอามาทำเป็นคาปูชิโน่มะพร้าวอ่อนนะคะ ก็คือพี่เอกต้า ได้น้ำมะพร้าวอ่อนมาจากในหมู่บ้านนะคะ ซื้อมานะคะเป็นมะพร้าวอ่อนที่หวานมากเลยเมื่อวานลองชิมแล้วล่ะ วันนี้ เราเอา มาลอง test ดูนะคะว่านะคะ ถ้าเราทำเป็นอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวอ่อนจะเป็นยังไงนะคะ เรามาลองดูกันนะคะ เราก็จัดการ หากาแฟก่อนนะคะจัดหากาแฟก่อนนะคะ หอมมากเลยอ่ะ ใช้ของ วันนี้เราจะทำอเมริกาโน่นะคะพี่เอกต้าเลยใช้เลเวลที่สูงหน่อยนะคะ อินเดียนะคะ กลิ่นก็จะหอมๆหน่อยนะคะโอเคพอได้กาแฟแล้วนี่ อันนี้คือน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะพี่เอกต้าเตรียมไว้นะคะยังมีเนื้อมะพร้าวอยู่บ้างเลย อยากให้มีเนื้ออ่อนๆติดไว้บ้างนะคะเนี่ยมันจะมีเนื้ออ่อนอยู่นะคะ เมื่อเช้าลองชิมแล้วหอมมากเลยแล้วอันกินก็หอมด้วยนะคะ สังเกตนะไม่ได้ใส่น้ำผึ้งแล้วไม่ได้ใส่อะไร อันนี้คือน้ำมะพร้าวอ่อนสดๆเลย แล้วก็ กาแฟดำนะคะ ผสม แวบ หอมมากเลยค่ะ คน ได้ละ เตรียมน้ำแข็งไว้แล้ว แบบสดๆร้อนๆ เดี๋ยวนะจะขอชิมแป๊บหนึ่ง เฮ้ยอร่อยอ่ะ น้ำมะพร้าวอ่อนมันหวาน มันหวานแบบธรรมชาติเนี่ยไปข้อนเลยอ่ะเติมใหม่ อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยอร่อยจริงแฮะ พอมันมีเนื้อมะพร้าวอ่อนๆติดอยู่อะพอเราดูดขึ้นมา มันมีเนื้อมะพร้าวอ่อนติดมาด้วย อร่อยมากเลยคุณทุกคนลองไปทำกินนะ หมดแล้วเนี่ย โอ้โห ดูดได้ไวมาก หมดแล้ว เห็นไหมเดี๋ยวขอนิดนึง เอาฟองมาติดข้างหน้า โอเคนะคะเนสเพรสโซ่ เนสเพรสโซ่ ทำอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ ลองไปหาทำดูนะ สดชื่นมากเลยในวันหยุด บ๊ายบาย ไปแล้วนะ อร่อยมากเลยละ